สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศช่วงครึ้มพี่น้อง หลังจากฝนตกมา 2-3 มื้อติดต่อกันครับ คนก็เสียงเปลี่ยน นี่ก็ตัดหญ้ามากินช่วงเช้าพี่น้อง ตัดมากินแล้วเป็นหญ้าแพงโกลาครับ พากิน นี่เป็นเล่ นี่ครับ เล่สาวท้องแรก นี่นะครับ เล่สาวท้องแรก เก็บฝากพี่น้องเฮา นี่ครับ ฟาง อยู่แบบนี้พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ยังบ่ได้เอาไปปล่อยนะครับ ตัดหญ้าให้กินอยู่คือเก่านะครับ ตัดหญ้าให้กิน ยังบ่ได้เก็บเกี่ยวข้าวพี่น้อง ปล่อยให้เพิ่นได้อยู่แบบนี้ก่อน ตัดหญ้ามากินมื้อละสองรถครับ สองรถกับงัวแปดตัว นี่ครับ แพงโกลาก็เอาฟางให้กินมื้อละสองก้อนนะครับ มื้อสองก้อน นี่โรงเก็บฟาง แสลมล้อมไว้ ฝนสาดใส่ นี่เป็นงัวสายต้นน้ำ สายพัฒนาครับ ผมไปเอาชาโรเล่นะครับ เข้ามาปรับแม่นำสายเนื้อพี่น้อง นี่ก็ท้องนะครับ ตั้งท้องได้ 3 เดือนแล้ว งัวเล่สองตัว ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่เป็นอีกเล่ นั่นก็ท้องคือกันครับ สองตัว เล่สองตัว แล้วก็เอากัดเข้ามาตัวหนึ่งพี่น้อง กัดดำ นี่เอามาปรับ เอามาพัฒนาไว้ในคอกกับสายเนื้อคู่กัน นี่นะครับ ปรับพัฒนาลองเบิ่ง การพัฒนาการบรีดงัวสายต้นน้ำ เพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเนี่ย บ่ว่าสายสวยงาม บ่ว่าสายเนื้อครับ ต้องหามาปรับมาพัฒนาไว้นะครับ เพื่อเป็นการเอามาเพิ่มไว้ในคอกเจ้าของ นี่ กินดีครับ กินฟางกินดีเลยพี่น้อง นี่พานกิน นี่ไป หันทีกับพ่อได้ย่างพี่น้อง งัวพ่อได้ย่าง นี่ครับ กัดดำ ท้องแรก หน้าตาเพิ่น ดำนี่ก็เป็นบราห์มันพี่น้อง อัน ผมเอาฟางใส่ไว้สองก้อนพี่น้อง เอาฟางใส่ไว้ในรางสองก้อนกับหญ้านะครับ กินแล้วเพิ่นก็สิได้นอน แล้วก็สิรอลงฟางอีกรอบหนึ่งคือช่วงบ่าย ลงหญ้าเพียงไรอีกรอบหนึ่งคือช่วงบ่ายครับ กินฟางตัว ฟางก็กินใกล้สิเบิดแล้วนะครับ นี่ครับเลี้ยงงัวต้นน้ำตรงนี้ไว้คือฟางบ่ขาด แต่ก่อนเป็นโรงไม้นี่พี่น้องครับโรงไม้ผมก็เลยปรับมาเป็นสันไทยเนี่ยครับ ไม้ผุพังได้ปีเดียวพี่น้องครับไม้ยูคามาเอามาตีไว้ ก็เลยปรับจากยูคามาเป็นสันไทยเพิ่นครับสงสารเพิ่นครับ เพราะว่าฝน ก็เพราะเพิ่นได้ยืนกินแบบนี้แหละครับเขามายืนกิน ช่วงหน้าร้อนก็มายืนกินคือกันนะครับ เอาฟางเอาหญ้ามาใส่ไว้นะครับ เพิ่นก็จะเข้ามากินของเพิ่นเองนะครับ บรรยากาศ อันที่ขอนก็ไล่ก็กลัวพี่น้องครับ หน้าคอกไล่ก็กลัวก็พ่อแห่งว่าได้ยางนะครับ เก็บฝากพี่น้องเฮา ครับท้ายคลิปนี้ครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ พรในดีพรในเลิศดลบันดาลพี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับอย่าเจ็บอย่าจน กล่าวคำว่าสวัสดีครับ